หลังจากที่เราแต่งหน้ามาตลอดทั้งวันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นครีมกันแดดครีมบำรุงบนใบหน้าของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นรองพื้นเครื่องสำอางที่ติดอยู่บนใบหน้าของเรามาทั้งวันแล้ว วันนี้พี่ภารดีจะพามาเช็ดทำความสะอาดผิวหน้าให้หมดจดเลยก่อนที่เราจะไปล้างหน้าอีกรอบนึงเนาะตอนนี้เลยค่ะ เราก็จะมีนะคะสำลีค่ะ ใช้แบบนี้เลยนะคะ เช็ดนะคะพี่ภารดีก็จะใช้ Eye Makeup Remover นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ เช็ดทำความสะอาดผิวหน้าของเรา ตอนนี้บอกเลยนะว่าไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมแล้วก็แอลกอฮอล์ค่ะ ตอนนี้สารสกัดจากดอกบัวหลวงจึงปลอดภัยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน สำลี2แผ่นเนาะเช็ดนะคะทำเปลือกตาก่อนอันดับแรกนะคะ ปล่อยทำให้เขาทำงานนิดนึงทิ้งเอาไว้แป๊บนึงนะคะ เราค่อยๆลูดออกค่ะ ลูดออกนะคะเบาๆค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ ปลอดภัยนะคะปลอดภัยค่ะไม่ต้องกลัวเลย ค่ะเช็ดออกค่ะเช็ดออก รอบดวงตาและใบหน้าของเรานี่เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนสำลีนะคะ ริมฝีปากค่ะ เห็นไหมคะ ปึ๊บเปลี่ยนสำลีค่ะเช็ดออกทั้งใบหน้าของเราเลยนะคะ ต้องเช็ดทำความสะอาดก่อนนะคะต้องใช้ในกลุ่มของ Eye Makeup Remover ค่ะไม่ก็จะเป็นไมเซล่าก็ได้นะคะ เช็ดให้สะอาดหมดจดนะคะให้สำลีสะอาดก่อนแล้วเราค่อยไปล้างหน้าด้วยสบู่หรือโฟมที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน เห็นไหมคะ เช็ดให้สะอาดเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปล้างหน้ากันนะคะด้วยโฟมล้างหน้าหรือสบู่ล้างหน้าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันกันค่ะ